คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางการคำนวณ ตัวเลขจากสถิติหวยที่ออก ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อติดตามแนวทางต่อไป
สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆช่อง แนวทางเลขเด็ดนะครับผม ครับวันนี้แอดมินก็นำแนวทางฮานอยนะครับ มาแบ่งปันอัปเดตกันนะครับ นอยมัดรวมนะครับ ก็จะมีนอยปกตินอยพิเศษนอย VIP นะครับ ของ แม่น้ำหนึ่งนะครับ ประจำงวดวันที่ 14 มิถุนายน 2565 นะครับ แม่น้ำหนึ่ง นะครับ ก็ได้นำตัวเลขแนวทางกันออกมาแล้วนะครับ ปล่อยกันมาแล้ว ให้มาที่วิ่ง 6 นะครับ 63 67 แล้วก็ 62 นะครับ รูด 2 28 นะครับ 23 แล้วก็ 29 ครับ เม็ดเดียวชุด 3 ตัวนะครับ 816 มี 81 แล้วก็ 16 นะครับ ครับสำหรับแนวทางของหวยฮานอยนะครับนอยปกตินอยพิเศษนอย VIP ของแม่น้ำหนึ่งนะครับ ประจำงวดวันที่ 14 มิถุนายน 2565 นะครับ ก็ให้กันมาที่ เลขวิ่งนะครับ วิ่ง 6 6 3 6 7 6 2 นะครับ ชุดเด่น แล้วก็ลูดให้มาที่ลูด 2 28 23 29 นะครับ 29 จะเป็นตัวชุดเด่น ชุดกัน 23 นะครับผม เม็ดเดียวนะครับ ชุด 3 ตัว 8 1 6 ตัดเป็นชุด 2 ตัวก็เป็น 81 นะครับ แล้วก็ 16 81 ชุดเด่นเป็นตัวเด่น นะครับ ครับสำหรับแนวทางฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP ของแม่น้ำหนึ่งนะครับ ประจำงวดวันที่ 14 มิถุนายน 2565 นะครับ ก็ให้กันมาที่เลขวิ่งวิ่ง 6 วิ่ง 2 ลูด 2 เม็ดเดียวชุด 3 ตัว 8 1 6 8 1 6 1 นะครับผมแอดมินก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับ หาแนวทางมาอัปเดตต่อไปนะครับแอดมินก็อัปเดตแนวทางทุกวันเลยนะครับ จะเป็นหวยฮานอยหวยลาวนะครับหวยรัฐบาลไทยนะครับ ครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลากันเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับ มีโชครับโชคกันทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
รับชมเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับชมแนวทางต่อไป